สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะขออนุญาตแนะนำแอปพลิเคชันในการซื้อขายบิตคอยน์หรือเหรียญดิจิตอลต่างๆ อย่างต่อเนื่อง คลิปที่แล้วได้แนะนำโปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน Satang Pro สำหรับซื้อขายเงินดิจิตอล มาคลิปนี้ก็จะขอแนะนำ Zipmex Z I P M E X Zipmex ใช้สำหรับซื้อขายเงินดิจิตอลเช่นกัน แต่ข้อที่เด่นของ Zipmex ก็คือ สามารถที่จะซื้อด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันอื่นๆ ซึ่งในส่วนตัวผมก็ได้ลองแล้วว่าลองซื้อไป หนึ่งร้อย บาท ก็ได้ราคาต้นทุนที่ต่ำกว่าร้อย ประกอบกับเหรียญดิจิตอลที่ซื้อ บิตคอยน์ที่ซื้อ ราคาพุ่งขึ้นไป ซื้อ หนึ่งร้อย บาท ก็ได้กำไร สี่ บาทแล้ว อีกทั้งเมนูในการซื้อขายก็ถูกปรับโฉมใหม่ให้ใช้งานง่ายกว่าเดิม สะดวกมากครับ กดซื้อกดขายได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีความคล่องตัวขึ้น เข้าใจว่าได้รับการพัฒนาจากเวอร์ชันก่อนๆ ล็อกอินก็เข้าง่ายสามารถที่จะใช้ลายนิ้วมือในการล็อกอินได้ เช่นเดียวกับเว็บไซต์ Satang Pro ซึ่งตอนนี้ก็ได้พัฒนามาเช่นกัน เมนูปรับโฉมใหม่ สวยหรู ใช้งานง่ายกว่าเดิม แอปพลิเคชัน Zipmex ช่วยให้เราได้ต้นทุนในการซื้อขายเงินดิจิทัลที่ต่ำกว่าเว็บไซต์อื่นๆ ทำให้เราสามารถทำกำไรได้มากกว่า เช่นเราซื้อไป หนึ่งร้อย บาท ต้นทุนจริงๆอยู่ที่แค่ เก้าสิบแปด บาทโดยประมาณ ถ้าเหรียญที่เราซื้อราคาขึ้นไป เราก็มีโอกาสได้กำไรสูง ทั้ง Zipmex ยังไม่จัดเก็บค่าธรรมเนียมหรือจัดเก็บน้อยกว่าแอปพลิเคชันอื่นๆ เขาบอกว่าเจ๋งจริงครับ ท่านที่ยังใหม่ขอให้ลองใช้ตัวนี้จะมีกำไรเยอะ ขอขอบคุณและสวัสดี มีของดีๆจะมาบอกต่ออีกครับ สวัสดีครับ